วันนี้จะนึ่งพวงไข่ แล้วก็เครื่องในไก่นะครับ อันนี้ก็ตำพริกก่อนนะครับ พริกกระเทียมหอมนะครับหอมแดง แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนี่ แล้วก็หอมนะครับ พวกนี้ไม่ได้ตำนะครับไอ้พวกใบเขียวๆนี่เอามาคนไว้เฉยๆเพื่อไม่ได้ติดหลาย อันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ ในไก่ในไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เครื่องในไข่พวง แล้วก็คนๆสักหน่อยครับ นี่ครับไก่ไข่ที่เราเตรียมไว้เอาเครื่องลงไป ก็ใส่ รสดีเล็กน้อยครับสักครึ่งช้อน ใส่ชูรส ก็กะเอาครับ ครึ่งช้อน ใส่เกลืออีกสักหน่อย ประมาณ ครึ่ง นิดนึงครับ เกลือใส่นิดเดียวพอ รสดีเอ้ยไม่ใช่ไอ้พริกไทยสักหน่อยครับ ออกไหมล่ะเนี่ย ไทยแล้วก็น้ำปลาเล็กน้อย โอเค เราก็คนให้มันเข้ากันครับเครื่องเข้ากัน ก็ค้างหม้อไว้ครับรอหม้อเดือด หม้อเดือดสักนิดเราก็เตรียมไก่เสร็จเรียบร้อยครับใส่พริกสักหน่อยครับ ค้างในหม้ออันนี้ใส่หวด ก็วางเลยครับ แล้วก็ไปเปิดดูเอานะครับว่าสุกไม่สุกส่วนมากก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ปิดไว้ครับ รอเวลา มาดูกันนะครับ ใกล้สุกยัง ว้าว ใกล้ละไข่น่าจะสุกแล้วเหลือพวกเครื่องใน พวกไตพวกไส้อะไรเงี้ยสุกแล้วปะสุกแล้วครับนี่เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับเมนูนึ่งไก่ใต้น้ำนะครับ ไปนึ่งเครื่องในไก่ใต้น้ำ